อืม สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้
เดนแนน Channel
Channel วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหากุ้งล็อบสเตอร์กันนะคะเฮ้ย
อุ้ยเพื่อนๆ มันจะมีไหมเนี่ย
ใช่ไหมอะ
มีไหม
ไม่เหรอไม่ไม่รู้นะว่ามันมีไหมแต่เราจะไปหากุ้งนะเธอจะไปหาไม้เหรอ
ใช่ค่ะ ไปหาถ้าอืมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า
กุ้ง อืม
แต่ถ้าพวกเราสองคนไปหาก็ต้องมีแน่ๆเลย
ใช่ ขนาดพี่ไมเมสวนไปหานะยังมีเลยอ่ะแล้วทำไมเราอ่ะจะไปหาไม่เจอเนาะ
ใช่
เนาะ
ไปกันเลย
ใช่ไปกันเลย โอ้โหเพื่อนๆเมื่อกี้เราไปหากุ้งล็อบสเตอร์กันนะคะเฮ้ยใช่ไหม
ไม่ใช่กุ้งล็อบสเตอร์ค่ะ
ใช่เมื่อกี้เราไปหาได้ตั้งสองตัวนะคะเพื่อนๆเราไปหาใต้ไอ้ต้นพวกเนี้ยเราไปหาทุกซอกทุกมุมเลยนะคะกว่าเราจะได้มาแต่ละตัวเนี่ยนะคะแบบโอ้มันยากมากเลยเราต้อง
คือแบบ โคตรยากเลยค่ะแบบน้ำก็ลึกด้วยค่ะแบบเนี้ยดูสิโหโคตรลึกเลยค่ะ
ดำไป ใช่ค่ะมันลึกมากเลยค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะข้างในนะคะมันมีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็หาเจอแล้วนะคะนี่นะคะเราเก็บไว้ในอะไรนะ
นี่ค่ะในในแปของเรานะคะ
กระด้ง แปรเหรอคะ
นี่ค่ะกุ้งล็อบสเตอร์ค่ะเห็นไหมคะ
โอ้มันตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะเราบอกแล้วว่าพี่ไมเมสวนเห็นได้นะคะเออไม่ใช่สิคะพี่ไมเมสวนตามหาได้นะคะเราก็ตามหาได้เหมือนกันนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาไปทำ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะแบบอืม เมนูกันเลยนะคะเราจะไปอบในในทรายกันค่ะ
ใช่ โดยที่เราจะห่อด้วยใบไม้นะคะ
ใบไม้นะคะที่แบบคนอื่นไม่เคยทำแต่เราก็ทำนะคะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เราไปดูเมนูของเรากันเลย
นี่นะคะ ไป โอ้เพื่อนๆเมื่อกี้เราไปดำหากุ้งล็อบสเตอร์กันเออไม่ใช่สิคะเออใช่ใช่แล้วใช่ไหม
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
เราไปดำหานะคะเราเหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆกว่าเราจะได้มาแต่ละตัวนี่นะคะมันโคตรยากเลย
เดี๋ยวเรามาจุดไฟก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปหาใบไม้กันนะคะเพื่อมาห่อกุ้งนะคะ
ค่ะเราก็จะขุดหลุมทรายค่ะให้เป็นหลุมแล้วแบบเราห่อกุ้งกับใบไม้นะคะแบบเราจะมาไว้ตรงนี้แบบเราจะอบบนทรายกันนะคะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตามจะออกมายังไงมันจะสุกหรือไม่สุกก็ไม่รู้นะคะเดมจะสุกไหม
สุกมั้ง
นี่ค่ะเราก็ขุดหลุมลึกพอสมควรนะคะที่จะเอากุ้งสองตัวลงไปในทรายนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่ามันจะสุกหรือไม่สุก
ค่ะนี่นะคะเราได้ห่อกุ้งไว้แล้วนะคะกับใบไม้นะคะเราไม่รู้นะคะว่ามันจะปิดมิดชิดไหมคะ
ถ้าจะเป็นถ้าเป็นแผ่นฟอยล์นี่ก็จะสุกนะคะแต่เป็นใบไม้แบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราทำกันครั้งแรก
แต่ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่เคยทำด้วยนะคะแค่นี้พอหรือยังแนน
พอแล้วมั้ง
นี่นะคะเราจะมัดไว้แบบนี้นะคะเพื่อให้ใบไม้มันอยู่ได้นะคะ ไม่รู้นะคะว่ามันจะมัดได้หรือเปล่า
มัดเราจะห่อกุ้งกับเถาวัลย์นะคะแบบไม่ให้แบบกุ้งมันหลุดออกมาได้
แล้วก็ไม่ให้ไซมันเข้าไป
มา
อันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้โปะดินเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะจุดไฟเลยนะคะ
โอ้โหคือตอนนี้นะคะไฟก็ได้ติดแล้วนะคะดูสิคะโหไฟก็แรงพอสมควรอยู่
มันแรงมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิอีกไม่กี่นาทีนะเดี๋ยวมันจะแรงมากขึ้น
ตอนนี้ใส่ฟืนเข้าไปเยอะๆนะคะ มันจะได้แรงๆกุ้งจะได้สุก
เสาร์อาทิตย์จันทร์ ใช่ไหมแนน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็จะรอให้กุ้งสุกนะคะคือตอนนี้เราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะคะคือตอนนี้นี่ควันเข้าเต็มหน้าเลยไปละ นี่นะคะกุ้งก็ สุกพอสมควรแล้วนะคะเคลียร์ไฟออกค่ะ
โอ้โหเกือบไหม้เลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ
ร้อนมากเลยเฮ้ย
ประเทศไทยร้อนมากร้อนไหม
เฮ้ยใบไม้ดำแล้วอะ
เฮ้ย
ใบไม้ไหม้แล้ว
เฮ้ยเหมือนมันไหม้อ่ะเพื่อนๆแต่ข้างล่างมันน่าจะไม่ไหม้นะคะ
เฮ้ยเพื่อนๆดูสิ
น่ากินมากเลยอ่ะ
โคตรน่ากินเลยอะมันไหม้ด้วยดูสิ
แต่มันมีทรายอ่ะไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมเนี่ย
เราเคลียร์ออกกัน
ว้าว
ดูนี่สิเนี่ยเหลือ้
โอ
งน่ากินไหมกำก็โตโต นี่ค่ะมันก็สุกลงนะคะที่กุ้งอบในทรายของเรานะคะคือแบบสุกแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้
ตัวมันเริ่มมันเทิมเลยอ่ะเพื่อนๆ
ตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยเพื่อนๆโอ้โห
โอ้โหมันน่ากินมากเลยอ่ะเนื้อมันนะน่าจะแน่นมากเลยนะ
เนื้อแน่นใหญ่ใหญ่ดูสิโหกล้ามโตโตอ้าเดมันกัดเรา
ใหญ่อะ อ้าเดี๋ยวเราช่วย ปล่อยยัง
ไปแล้วไปแล้ว
เออมันปล่อยแล้ว
อ่ะเรามาลงมากินกันเลย
โอเค
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะนี่ค่ะ
อือหือมันน่ากินมากเลยอ่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะแกะเลยนะคะโอ้โห มันร้อนก็ร้อนนะเพื่อนๆมันร้อนมากเลยใช่มันโคตรร้อนเลยเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะกินนะคะ
โคตรร้อนเลยอ่ะ
โอ้โหมันแกะง่ายมากเลยอ่ะเพื่อนๆอือเพื่อนๆดูสิคะมันน่ากินมากเลยอ่ะเนื้อมันใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราจะกินเลยนะคะเอาแนนกินก่อนก็ได้
อ่ะเดี๋ยวแนนจิ้มก่อนนะอือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ
อือหือนี่นะคะ อือหือ
มันจืด จะ น่าจะเป็นกระดูกมันมั้งคะ
อ่า
อร่อย
อืม อร่อยที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆคือแบบของแบบนี้นะคะเราไม่เคยกินนะคะพอเรามากินครั้งครั้งแรกนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้กินได้กินกุ้งล็อบสเตอร์นะคะคือแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นบุญเป็นวาสนาดีมากค่ะที่ได้กินปกตินี่ <laughs> คือแบบกุ้งธรรมดานี่แทบจะไม่ได้กินนะคะ
ใช่ค่ะตัวเท่านี้ค่ะ กุ้งธรรมดานะคะนี่นะคะกุ้งยักษ์นะคะ
อืม อือหือเพื่อนอร่อยมากเลยค่ะคือแบบโหเนื้อโคตรแน่นเลยค่ะเนี่ยเอาอีกเอาอีก
มันอร่อยจิ๊ดจัดใช่ไหมอ่ะแนน
อือหือ
อือหือ มันร้อนมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูเลยมันเต็มปากเลยอ่ะ
เดี๋ยวซดให้ดูนะคะ
อือหือ อร่อยมากเลยค่ะแบบ
เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกินได้นะคะอบในทรายแล้วห่อกับ
ใบไม้นะคะ
ใบไม้ค่ะหรือเอาง่ายๆก็แผ่นฟอยล์ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะสุกเร็วกว่านี้แต่นี่แบบ
นอก
มันไหม้ได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าเราสองคนนะคะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย